สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นผู้ที่เกิดช่วง 13 เมษายนนะคะ จนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ชาวเมษเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นช่วงต้นเดือนแรกของพฤศจิกายนนะคะ ก็คือ 2 อาทิตย์แรกของพฤศจิกายนนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างและไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวเมษเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวเมษ10 ใบค่ะ ครบแล้วนะคะ ชาวเมษ ชาวเมษนะคะ 2 อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เหมือนคุณ อิสระนิดนึงเนาะรักอิสระรู้สึกว่า อยากออกไปทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ บางคนอยากออกมาทำอะไรที่เป็นของตัวเอง หรือบางคนน่ะต้องการ อิสระในการที่จะทำงานหรืออิสระทางความคิดนะคะ มีความ เป็นตัวของตัวเองสูง บางคนอาจจะทำอะไรโดยที่ ไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่ในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะ มักจะทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่าใช้อารมณ์เป็นหลัก แล้วก็ ตัดสินใจแบบไม่รอบคอบได้นะคะ2อาทิตย์นี้ให้ระมัดระวังนะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำตัว เป็นเด็กคือใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดนึง เพราะคุณจะใจร้อน2อาทิตย์นี้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย คุณจะเป็นคนใจร้อนในช่วง2อาทิตย์นี้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ บุตรบริวารช่วงนี้นะคะ เหมือน จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับบุตรบริวารด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องการใช้อารมณ์นะคะ กับบุตรกับบริวารนะคะ ถ้าเกิดว่า เราลดการปะทะได้มันจะดีนะคะ ถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะต้อง ไปพบปะหรือไปสนทนามากเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีนะคะ จะดีกว่านะคะ มันจะทำให้เรา ลดการปะทะลงไปได้ เป็นแค่2อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ส่วนหัวหน้ากับลูกค้าเนี่ยถือว่าดีนะคะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะช่วงนี้2อาทิตย์นี้ถ้าเกิดว่า คุณอยากได้ยอดขายอยากได้อะไรเนี่ย คุณรีบไปหาเลยลูกค้าเอ็นดูคุณเป็นพิเศษช่วงนี้เขามองคุณเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือน คนที่กัลยาณมิตรน่ะคือเขาพึ่งได้นะคะเขาสามารถมอบความไว้วางใจให้คุณได้เนี่ยคุณรีบไปหาเขาเลยนะคะเขาจะให้การสนับสนุนคุณดีมากในช่วง2อาทิตย์นี้นะสำหรับชาวเมษนะคะเป็นโอกาสทองของคุณเลยนะที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมาในเรื่องของ งานเนี่ย บอกเลยนะงานของคุณช่วงนี้ถ้าจะประสบความสำเร็จมาจากลูกค้าล้วนๆเลยนะคะซึ่งคุณจะต้องสู้นะคุณต้องฝ่าฟันต้องสู้ต้องทำเพื่อให้มันประสบความสำเร็จนะคะลูกค้าจะเป็นตัวสนับสนุนคุณสูงมากลูกค้ากับหัวหน้านะคะจะสนับสนุนคุณในช่วง2อาทิตย์นี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานคุณจะดีนะคะแต่เหมือนคุณอะ จะมีความคิดเป็นของตัวเองนิดนึงแล้วก็อย่างที่บอกค่ะให้เรามาระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทำงานช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นักนะคะจะใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผลนะให้ระวังนิดนึงนะคะ ต่อมาในเรื่องของ ปัญหาเนาะปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่จะมีเข้ามานะคะ ปัญหาของคุณในช่วง2อาทิตย์นี้คุณค่อนข้างจะ ใช้เงินเก่ง นะการเงินคุณในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะจะใช้เงินเก่งแล้วก็มักจะใช้ไปกับสิ่งที่เป็นเรื่องของไร้สาระเป็นเรื่องของ กิเลสตัณหาเนาะเสื้อผ้าใหม่รองเท้าใหม่ กระเป๋าใหม่บางคนอาจจะของหนักของใหญ่เลยซื้อรถยนต์ซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อมือถือใหม่เนี่ยนะคะซื้อ iPhone 15 ซื้อสารพัดซื้อนะคะที่คุณมันเกิดจากกิเลสความอยากเนาะให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายตรงนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะ ใช้เงินเก่งแล้วก็บางคนอาจจะไปหนักเรื่องกินนะคะคือเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็โอ้ยอยากกินร้านนั้นโพสต์นี่ใน TikTok หาหน้าซื้อสั่งซื้อสั่ง Grab มาสั่ง Line Man มาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ซื้อมากินจะเป็นเรื่องของความอยากเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาในการที่จะใช้เงินเยอะนะคะระมัดระวังหน่อยช่วง2อาทิตย์นี้นะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักจะขึ้นด้วยนะคะมีโอกาสที่จะ อ้วนน้ำหนักขึ้นได้2อาทิตย์นี้นะ ต่อมาเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ย คนที่แต่งงานแล้วนะคะ คู่คุณเนี่ยเป็นคนที่ให้คำแนะนำปรึกษาได้ดี เป็นที่พึ่งได้ดีนะ ช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยเขาจะมีคำแนะนำดีๆให้นะคะ หรือบางคนเนี่ย คู่อาจจะทำตัวเหมือนพ่อก็ได้นะคะ ช่วง2อาทิตย์นี้มีความรู้สึกว่าพูดอะไรไปเนี่ยก็มีแต่สอนมีแต่สอนคือ จะบอกอะไรจะอะไรมาก็สอนสอนสอนอย่างเดียวเลยมีความรู้สึกว่านี่ฉันมีแฟนหรือฉันมีพ่อนะคะ หรือว่าฉันมีแฟนหรือฉันมีแม่อย่างเงี้ยนะคะ จะมีอารมณ์ลักษณะแบบนี้ได้นะ แต่ถามว่ามันรุนแรงอะไรไหมไม่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเองนะ ถ้าคุณรับฟังคุณเอามาวิเคราะห์แยกแยะให้ดีเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ก็ถือว่าดีนะ คู่ให้การสนับสนุนดีนะคะ ให้การช่วยเหลือดีนะคะ ต่อมาสำหรับชาวโสดนะ ชาวโสดเนี่ยมันเหมือนช่วงเนี้ย คุณไม่ค่อยได้อยากจะมีแฟนเท่าไหร่นะ ถามว่าตัวเลือกเยอะไหม มีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็ค่อนข้างเจ้าชู้นะสำหรับชาวโสดนะคะ มีมิตรภาพใหม่ๆ มีคนเข้ามาเยอะให้เลือกเยอะนะคะ ถามว่าคุณอยากมีครอบครัวไหม คุณก็อยากมีแหละ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนคุณอาจจะ ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครเป็นชิ้นเป็นอันเนาะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่อยาก ทำอะไรช่วงนี้ด้วยรู้แหละว่าตัวเองมีเสน่ห์มีคนเยอะ แต่ก็อาจจะปลีกวิเวกเลยไปถือศีลกินเจ ธรรมะธรรมโมเลยก็ได้นะคะ สวดมนต์ฟังธรรมอะไรอย่างนี้บางคนก็อาจจะไปแนวนั้นสายนั้นเลย หรือไปสายมูเลยไปไหว้พระตามที่ต่างๆนะคะ ตะเวนไหว้พระไปเรื่อยเปื่อยเงี้ยนะ เป็นไปได้นะคะ ชาวโสด ก็มีคนมาแอบชอบมาแอบดูแหละ แต่คุณก็เลือกไปก่อนนะ ตัวเลือกมันเยอะนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ต่อมาเรื่องของ การเงินเนาะการเงินเมื่อกี้พูดไปนิดเดียวนะคะ การเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีใช้มีจ่ายนะคะ อย่างที่บอกคุณมีอิสระในการใช้ ในการทำงานมีอิสระในการใช้เงินนะ แล้วก็ระมัดระวังอย่างที่บอกนะคะ ระมัดระวังเรื่องของ ซื้อของที่มันฟุ่มเฟือยอ่ะช่วงนี้นะคะ2อาทิตย์นี้มีโอกาสที่จะใช้เงินในทางฟุ่มเฟือยสูงนะคะ บางคนถ้าเป็นผู้ชายอาจจะกินเหล้านะคะ พาเพื่อนไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ ผู้หญิงก็อาจจะถ้าเป็นสายกินก็กินโน่นกินนี่ไปคาเฟ่ไปใช้เงินถ่ายรูปซื้อกาแฟอะไรแล้วแต่นะคะ บางคนก็ถ้าสายแบรนด์เนมก็ซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อซื้อน้ำหอมซื้อทุกสิ่งทุกอย่างกระเป๋ารองเท้าหน้าเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางทุกอย่างนะคะ ผู้หญิงเนี่ยรายจ่ายมันจะสูงกว่าผู้ชายเนาะความอยากของผู้หญิงมันมีเยอะกว่านะเอาจริงๆแล้วนะผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยนะคะ สามารถจ่ายเป็นเงินได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะผู้หญิงมันเยอะจริง เยอะจริง ๆนะคะรองเท้านี่แค่เฉพาะรองเท้านี่บางคนมีเกิน50คู่นะ ซึ่ง ผู้อ่านมีไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงแต่ว่าบางทีเราเห็นบางคนมีเกิน50คู่รู้สึกว่า มีทำไมตั้ง50คู่เนาะเหมือนแม่ชีสันสนีเคยพูดนะคะ มีไปทำไมตั้ง50คู่100คู่ทั้งที่เรามีเท้าแค่คู่เดียว เราก็ใส่ครั้งละ1คู่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ผู้อ่านเนี่ยจำคำนี้มาตลอดเวลาที่เราจะซื้ออะไรเราจะยั้งคิดตลอดแล้วว่าเรามีเท้าคู่เดียว เท้าก็มีแค่คู่เดียวแล้วทำไมเราก็มีรองเท้าหลายคู่อย่างเงี้ยนะคะ หรือกระเป๋าเองก็เหอะ ก็คือทำไมต้องมีหลายใบทั้งที่เราถือครั้งละ1ใบเท่านั้นนะคะแต่ผู้หญิงบางคนก็จะบอกว่ามันต้องแมทช์กับชุดมันจะต้องแมทช์กับกระเป๋ากับรองเท้ามันต้องแมทช์กันมันต้องนู่นนี่นั่น แต่เราเลือกได้นะคะไอ้คำว่าแมทช์เนี่ยมันก็คือ ขึ้นอยู่กับสีกับสไตล์เนาะเราอาจจะมีสไตล์นี้สีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีสัก ให้10สไตล์10สไตล์คุณก็มีแค่10คู่เองไม่จำเป็นต้องมีมากขนาดถึง50คู่100คู่นะคะอันนี้พูดไปแล้ว ผู้ฟังที่เป็นผู้ชายอาจจะรู้สึกชอบนะอยากให้แฟนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะก็จริงๆแล้วถามว่าถ้ามีกำลังก็ซื้อไปเถอะมันไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะแต่ว่าถ้าบางคนที่ไม่ได้มีกำลังแล้วคุณพยายาม ไขว่คว้าเพื่อที่จะให้ได้มาเหมือนคนที่เขามีกำลังซื้อถ้าคุณเงินเดือน 200,000 สมมุตินะคะคุณจะใช้กระเป๋าแบรนด์เนมไม่มีใครว่านะคะแต่ถ้าคุณเงินเดือนแค่ 20,000 คุณจะใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย มันหนักนะสำหรับคนเงินเดือน 20,000 นะคะเพราะว่าใบหนึ่งมันไม่ใช่หลักพันเนาะถ้าคือแค่ซื้อแค่หลักพันก็ยังโอเครับได้นะคะแต่บางใบมันเป็นแสนมันเป็นล้านนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องการใช้จ่ายเงินเกินตัวนิดนึงนะในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะโดยเฉพาะหมดไปกับเรื่องความสวยความงามเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการสังสรรค์ปาร์ตี้ทั้งหลายนะคะระมัดระวัง2อาทิตย์นี้นะ ต่อมาสุขภาพนะคะสุขภาพอาจจะมีช่วงเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ทำให้มีนอนไม่หลับได้บ้างนะคะนอกนั้นก็ น้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะมีน้ำหนักขึ้นแต่ว่าจริงๆ2อาทิตย์นี้ถ้าใครอยากมีบุตรนะมีโอกาสมีได้นะคะมีโอกาสที่จะมีบุตรบริวารได้นะคะหรือ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณระมัดระวังนะเพราะว่าโอกาสที่จะพลาดแล้วมีบุตรขึ้นมามีโอกาสสูงในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะถ้าจะทำอะไรก็ระมัดระวังป้องกันให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมเราก็ ป้องกันเอาไว้ดีกว่านะคะดีกว่าที่จะ พลาดขึ้นมาแล้วต้องมาแก้ไขมันจะลำบากนะคะ โดยสรุปแล้วก็ถือว่าดีนะคะงานดีนะคะคุณสามารถ สู้ได้หมดสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะก็คือเรื่องของการใช้อารมณ์เรื่องของการพูดจานะคะพูดจาบางครั้งเนี่ยพอเราใช้อารมณ์นำเหตุผลเนี่ยการพูดจาบางทีเราจะโพล่งออกไปโดยไม่ได้ทันยั้งคิดมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะให้ระมัดระวังตรงนี้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนนะคะความใจร้อนเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ที่ พอเราใจร้อนนะบางทีเรา CF หรือเรากดสั่งซื้อโดยที่ยังไม่ทันยั้งคิดอ่ะแล้วนิ้วมันลั่นไปแล้วอ่ะแล้วมันก็ ยกเลิกไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสแบบนั้นพลาดแบบนั้นนะคะให้ติงมีสติเยอะๆในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะโอกาสที่จะใช้เงินเกินตัวมันมีสูงนะก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะคะหรือเป็นโรคที่นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเนี่ยให้ระมัดระวัง2อาทิตย์นี้จะมีปัญหาในเรื่องนี้ด้วยนะคะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่องท้องนี่ก็ดูแลเรื่องของอาหารการกินหน่อยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าใครเป็นสายกินเนี่ยคุณจะกินค่อนข้างเยอะนะคะระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นแล้วก็เรื่องหลอกของอาหารเป็นพิษท้องเสียอะไรพวกนี้ด้วยนะคะระมัดระวังกันตรงประมาณนี้โดยรวมแล้วราศี เมษนะคะก็ ถือว่าไม่มีอะไรเสียนะอาทิตย์นี้นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะซึ่งเราควบคุมได้เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ชาวเมษทุกท่านที่ชมมาถึงท้ายคลิปนะคะมีความสุขมีความร่ำรวยมีลาภนะคะมีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ